สมมุติว่าคุณเพิ่งไปลองร้านอาหารใหม่กับเพื่อนของคุณ เขาชอบอาหารทุกอย่างที่นี่ แต่คุณกลับรู้สึกไม่ค่อยปลื้มที่อาหารจานหลักใส่กระเทียมเยอะเกินไป ทั้งๆที่แม่ครัวยืนยันว่าใส่มันเพียงนิดหน่อยเท่านั้น และไม่มีใครเคยบ่นเรื่องนี้ หากเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นกับคุณ ยินดีด้วย คุณได้รับเกียรติเป็นนักชิมตัวยง แม้มันอาจจะไม่เท่าซุปเปอร์ฮีโร่อื่นๆ แต่คุณคือหนึ่งในผู้มีพลังพิเศษที่มีอยู่แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บนโลกนี้ พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งคุณมีต่อมรับรสมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งรับรู้รสได้ชัดขึ้นเท่านั้น โดยเฉพาะรสขม คุณอาจมีต่อมรับรสมากขึ้นเป็นสองเท่าเมื่อเทียบกับจำนวนเฉลี่ยโดยทั่วไป โดยตำแหน่งของต่อมรับรสนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนลิ้นเท่านั้น แต่มันยังอยู่ในเพดานและผนังปาก คอ และหลอดอาหารด้วย ซึ่งเซลล์รับความรู้สึกเหล่านี้จะฟื้นฟูตัวเองทุกสัปดาห์ ผมเดาว่ามันคงเกิดขึ้นในช่วงที่เรานอนหลังจากที่ได้ชิมอาหารรสดีมาแล้วทั้งวัน หากต้องการเช็คว่าคุณเป็นนักชิมระดับเทพหรือไม่ ให้ลองแตะสีผสมอาหารสีน้ำเงินจุดหนึ่งลงบนลิ้นของคุณ หากคุณนับปุ่มสีชมพูได้มากกว่า ยี่สิบห้า ปุ่มบนลิ้น หมายความว่าคุณมีปุ่มรับรสมากกว่าคนส่วนใหญ่ เพราะสีผสมอาหารสีน้ำเงินจะไม่เกาะติดกับปุ่มรับรสเหล่านี้ คุณคงรู้ว่าอาหารมีรสชาติหลักห้ารส ได้แก่หวาน เปรี้ยว เค็ม ขม และรสอูมามิที่มีความกลมกล่อม แต่เหล่านักวิทยาศาสตร์บอกว่ามันมีมากกว่านั้น และเสนอที่จะเพิ่มรสชาติใหม่เข้าไป ซึ่งนั่นก็คือไขมันที่หลายคนโปรดปราน มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณอยากกินอาหารที่มีครีม เนย หรือเบคอน แน่นอนว่าไขมันไม่ได้มีรสชาติดีหากคุณบริโภคมันแบบโดดๆ แต่มันสามารถลิ้มรสชาติอื่นๆได้อย่างมาก โดยการศึกษาเกี่ยวกับรสชาติที่แยกออกมาของไขมัน อาจช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจได้ว่าทำไมไขมันจึงให้ความรู้สึกที่ดีจนผู้คนบริโภคมันจนเกินขนาด สำหรับรสที่จะได้ชื่ออย่างเป็นทางการของรสชาติพื้นฐานนั้น มันจะต้องมีคุณสมบัติตามเกณฑ์บางประการ นั่นคือต้องมีตัวรับเฉพาะบนลิ้น และต้องมีประเภทที่แตกต่างกันออกไปด้วย ลิ้นของมนุษย์มีตัวรับกรดไขมัน และมนุษย์รวมถึงสัตว์บางชนิดก็สามารถแยกแยะความแตกต่างระหว่างประเภทของไขมันได้ แต่ความรู้ดังกล่าวยังถือว่าไม่มีความหนักแน่นเพียงพอ ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจทำการทดลองบางอย่าง โดยให้อาสาสมัครปิดบางอย่างไว้ที่จมูกเพื่อไม่ให้ได้กลิ่นใดๆ จากนั้นนักวิจัยก็หยดน้ำนมที่มีไขมันในสัดส่วนที่ต่างกันลงบนลิ้น ผลคือนมพร่องมันเนยไม่ก่อให้เกิดปฏิกิริยาใดๆ และนมสดก็ตอบสนองเพียงเล็กน้อย แต่ครีมซึ่งมีไขมันมากที่สุดจะกระตุ้นให้สมองเกิดปฏิกิริยาทันที เช่นเดียวกับรสชาติหวานและเค็ม ทั้งๆที่มันฟังดูน่าเชื่อถือดี แต่ในโลกของวิทยาศาสตร์มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ดังนั้นไขมันจึงยังไม่ถือเป็นรสชาติที่หกอย่างเป็นทางการ ต่อมรับรสของคุณไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่สำคัญในการรับรส ยังมีสารเคมีหลายชนิดที่ช่วยให้สมองของคุณอ่านสัญญาณจากลิ้นของคุณในลักษณะหนึ่ง ซึ่งวิวัฒนาการหลายพันปีได้สอนให้มนุษย์รับรู้ว่ารสหวานเป็นสิ่งดีและรสขมเป็นสิ่งไม่ดี เนื่องจากอาหารที่อันตรายส่วนใหญ่จะมีรสขม นั่นคือเหตุผลที่ตัวรับรสขมของเรามีความไวมาก เพื่อป้องกันไม่ให้เรากินอาหารเหล่านั้นเข้าไป แต่พันธุกรรมก็ส่งผลต่อการเลือกอาหารของคุณด้วย ก่อนที่คุณจะเกิด คุณก็จะชินกับเมนูบางอย่างที่แม่ของคุณชอบ นอกจากนี้ คุณก็ไม่ได้มียีนตัวรับรสที่เป็นชุดเดียวกับของคนอื่นๆด้วยเช่นกัน รสขมนั้นมีความพิเศษที่หลากหลาย และมันก็ส่งผลต่อทางเลือกทางด้านโภชนาการของคุณด้วย ยีนรสขมทั้ง ยี่สิบห้า ชนิดทำหน้าที่รับสารเคมีกลุ่มที่ต่างกัน ดังนั้นมันจึงซับซ้อนกว่าแค่ฉันไม่ชอบอาหารขมทุกชนิด เพราะบางครั้งคุณก็อาจชอบเกรปฟรุตแต่กลับเกลียดกาแฟดำในเวลาเดียวกัน หนึ่งในยีนเหล่านั้นมีหน้าที่รับผิดชอบต่อรสชาติบางอย่าง สำหรับคนที่ไม่สามารถรับรู้รสชาตินี้ได้ มักจะชอบอาหารรสเผ็ดและอาหารที่มีไขมันสูง บางคนรับรสไม่ได้ และไม่สามารถรับรู้รสชาติบางอย่างได้ และสำหรับบางคน รสชาติทั้งหมดรวมถึงรสชาติหวานก็อาจดูเหมือนเปรี้ยว ขม หรือรสเหมือนโลหะ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนส่งผลต่อการเลือกอาหารของเรา จากการวิจัยแสดงให้เห็นว่า หากคุณไวต่อรสขมมากขึ้น คุณก็จะมีแนวโน้มที่จะกินผักน้อยลง มีรสชาติบางอย่างที่ไม่มีใครอยากลิ้มรสเลย เช่นเนื้อเน่า แต่เราต้องทดสอบเพื่อจุดประสงค์ทางวิทยาศาสตร์ เพื่อดูขั้นตอนต่างๆของผลิตภัณฑ์ในขณะที่รสชาติของมันแย่ลงเรื่อยๆ นักวิทยาศาสตร์ไม่ได้หาอาสาสมัครเพื่อมาชิมอาหารแบบนั้น แต่พวกเขาก็ได้รับความเห็นที่เป็นกลางด้วยการใช้ลิ้นอิเล็กทรอนิกส์ที่เลียนแบบต่อมรับรสของมนุษย์ได้ ลิ้นอิเล็กทรอนิกส์นี้สามารถแยกแยะระหว่างรสชาติต่างๆ เช่นรสหวาน รสขม รสเค็ม รสอาหารคาว และแยกความเข้มข้นของอาหารได้โดยใช้เยื่อรับความรู้สึก ผลที่ได้ออกมาเป็นกลางจริงๆ แล้วไร้เงื่อนไขทางพันธุกรรมหรือความชอบส่วนบุคคลในการวิเคราะห์ หลังแปรงฟัน คุณเคยดื่มน้ำส้มแล้วรู้สึกไม่อร่อยหรือเปล่า นี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าคุณสามารถปรับเปลี่ยนต่อมรับรสของคุณได้อย่างไร อาหารที่คุณเพิ่งกินเข้าไปอาจส่งผลต่อรสชาติของอาหารชนิดถัดไป ซึ่งบางครั้งก็ดีขึ้น แต่บางครั้งก็แย่ลง นั่นเป็นเพราะต่อมรับรสของคุณไวต่อการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อม และคุณเปลี่ยนแปลงมันด้วยส่วนประกอบที่คุณกินเข้าไปนั่นเอง แค่โมเลกุลเดียวก็สามารถกระตุ้นต่อมรับรสได้ และมันจะส่งข้อความไปยังสมองเพื่อกระตุ้นการรับรู้รสชาติบางอย่าง ฟังดูเหมือนจะง่าย แต่บรรดานักวิทยาศาสตร์ยังไม่แน่ใจว่า ลิ้นของเราแยกรสเค็มจากรสเปรี้ยว แล้วรสหวานจากรสอูมามิได้อย่างไร เชื่อว่ามันต้องมีปฏิสัมพันธ์มากมายที่เกิดขึ้นระหว่างสมองและต่อมรับรสเพื่อทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ ลองนึกภาพว่าคุณกินอาร์ติโชกและดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว คุณจะสังเกตได้ว่าน้ำจะมีรสหวานขึ้นเล็กน้อย นั่นเป็นเพราะว่าอาร์ติโชกมีสารไซนารินที่เข้าไปจับตัวกับตัวรับความหวาน แต่จะไม่ไปกระตุ้นมัน และเมื่อคุณดื่มน้ำเข้าไป โมเลกุลต่างๆจะตื่นขึ้นและส่งข้อความไปยังสมองของคุณ และคุณจะรู้สึกอย่างชัดเจนราวกับว่าได้กินอะไรหวานๆเข้าไป สาเหตุที่การแปรงฟันทำให้รสชาติของน้ำส้มแปลกไปนั่นก็คือสาร เอส แอล เอส ในยาสีฟันที่เป็นตัวทำให้เกิดฟอง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสารนี้ไปกระทบกับเยื่อหุ้มเซลล์รับรส ซึ่งทำให้เครื่องดื่มที่คุณโปรดปรานมีรสขมขึ้นมา Miracle Fruit เป็นผลไม้ที่ช่วยเพิ่มรสชาติแปลกๆให้กับของว่างคุณได้ มันมีสารพิเศษที่ชื่อว่ามิราคูลิน ที่จะเกาะติดบนลิ้นของคุณ และทำให้รสชาติเปรี้ยวเปลี่ยนเป็นรสหวาน แม้ว่าลิ้นของคุณจะยังคงรับรู้รสเปรี้ยวของอาหารได้ แต่ส่วนประกอบของสารนี้มีความเข้มข้นมากจนกลบรสชาติเปรี้ยวไปได้ อีกหนึ่งรสชาติที่ถูกถกเถียงกันมากที่สุดในอินเทอร์เน็ตน่าจะเป็นผักชี คนส่วนใหญ่คิดว่ารสชาติของมันคล้ายกับผักชีฝรั่งผสมส้ม แม้ว่าเชฟทั่วโลกต่างก็ชอบใส่ผักชีลงในอาหารของพวกเขา แต่บางคนกลับคิดว่ารสชาติของมันเหมือนสบู่ ดิน แมลง หรือเศษโลหะ ไม่มีใครใส่ของพวกนั้นลงไปในอาหารหรอก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันเกี่ยวข้องกับพันธุกรรม คนที่ไม่ชอบผักชีจะมียีนกลุ่มหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งทำให้พวกเขามีความไวต่อองค์ประกอบที่มีกลิ่นสบู่ในผักชีมาก และที่น่าสนใจคือ ในประเทศที่นิยมผักชีกันมากที่สุดเช่นอเมริกากลางและอินเดีย มีคนที่มีพันธุกรรมที่เปลี่ยนแปลงนี้มีจำนวนน้อยกว่า และจำนวนคนที่ไม่ค่อยชอบผักชีส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเอเชียตะวันออก ดังนั้นจึงดูเหมือนว่าเรื่องนี้อาจเกี่ยวข้องกับภูมิศาสตร์และวัฒนธรรมด้วยกัน แล้วถ้าเป็นของหวานล่ะ ไม่ต้องห่วง แม้ว่าคุณจะรู้สึกอิ่มจากรสชาติที่ได้ลิ้มลองไปแล้ว แต่มันก็มักมีที่ว่างของของหวานอยู่เสมอ นักวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์อย่างเป็นทางการแล้วว่า เมื่อคุณกินอะไรสักอย่าง เช่นซุปหรือสลัด ในตอนแรกคุณจะรู้สึกตื่นเต้นกับรสชาติของมัน แต่เมื่อไปถึงจุดหนึ่งคุณจะรู้สึกว่าได้รับรสชาตินั้นจนเพียงพอแล้ว ดังนั้นเมื่อมีของหวานเข้ามา สมองของคุณจะรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันทีราวกับว่าได้รับรสชาติใหม่ ซึ่งรสชาติที่น่าอัศจรรย์ของไอศกรีม เค้ก ช็อกโกแลต หรืออะไรก็ตามที่คุณชอบจะส่งผลให้สมองข้ามสัญญาณความอิ่มเพื่อสร้างความเพลิดเพลิน มันต้องการความตื่นเต้นแล้วเราก็ตอบสนองมัน